สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูอร่อยกันแบบง่ายๆอีกแล้วค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะทำเกี๊ยวหมูปูอัดนะคะ จะทำแบบนึ่งค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของส่วนผสมทั้งหมดนะคะ พี่แปะไว้ให้ตรงนี้เลยค่ะ ส่วนตัวของหมูเด้งนี่พี่ไม่ได้ปั่นให้ดูนะคะ พี่ก็ใส่ปริมาณส่วนผสมไว้ให้ตรงนี้ค่ะ แค่เอาไปผสมกันนะคะ มีมันหมูแล้วก็หมูบดปั่นผสมกันให้ละเอียดเท่านั้นเองค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็ตามนี้ได้เลยค่ะ ห่อเสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ วางให้ห่างกันนิดนึงนะคะ น้ำเดือดพร้อมนึ่งก็ยกขึ้นนึ่งเลยค่ะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ ถ้าใครไม่ได้จุ่มแป้งแต่แรกก็ให้พรมน้ำก่อนปิดฝานึ่งค่ะ การพรมน้ำจะทำให้เกี๊ยวไม่แข็งกระด้างค่ะ นึ่งผ่านไป 10 นาทีนะคะ เปิดฝามารีบทาน้ำมันกระเทียมเจียวเลยค่ะ เกี๊ยวจะได้นุ่มนานๆนะคะ ทาน้ำมันกระเทียมเจียวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาจัดเสิร์ฟกันค่ะ จะโรยกระเทียมเจียวลงไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้เลยค่ะ น้ำจิ้มก็จะเป็นจิ๊กโฉนะคะ เอาตามชอบค่ะ สูตรนี้ทำกันแบบง่ายๆอร่อยๆนะคะ สามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ดูจบถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ